สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเหรียญสวยๆมาฝากอีกนะคะ นี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ นะคะ สภาพสวย สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ ส่วนด้านหลังเป็น วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเลื่อน สมศักดิ์ปีห้าห้า นะคะ เหรียญนี้ท่านใดสนใจ ก็สามารถ เข้ามาชมหรือเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวสาวย้อจะให้เบอร์ติดต่อกลับมานะคะ ท่านใดที่สนใจหลวงพ่อเงิน สวยนะคะ เหรียญนี้สวย สวยงามมากๆเลยค่ะ